สวัสดีค่ะ Atom กินเที่ยวในเยอรมันค่ะ วันนี้ อากาศข้างนอกมันดีค่ะ แล้วก็แดดก็ร้อนก็เลยไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปซื้อของร้านเอเชียค่ะ ร้านขายของไทย เดี๋ยวหนูจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูไปดูกันค่ะ แหนม เนื้อไส้กรอก สวย Du musst alles.
4 Euro.
Mhm.
ค่ะ ตอนนี้หนูก็ไปซื้อของกลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเรา ได้อะไรกันมั่งค่ะ ผักหนูก็จะมีเนี่ยค่ะ โหระพาค่ะ แล้วก็ ชะอม2ถุง อันนี้ก็คือผัก คาวตองค่ะ นี่ค่ะ ผักคาวตองมันจะคล้ายๆใบ ชับพลูค่ะ แต่มันเล็กกว่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ ผักบุ้งค่ะ ผักหนูซื้อมาแค่นี้ค่ะ เอ้ยยังมีอีกค่ะ ยังมีอีกผักยังมีอีก ก็มีนี่ค่ะ มะเขือพวง ข่าหนูซื้อมาอย่างละ2ค่ะ แล้วตะไคร้หนูก็ซื้อมา2ถุงค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่านานๆจะได้ไปทีค่ะ ร้านใหญ่ ก็เลยซื้อมาไว้อย่างละ2แล้วก็มีมะเขือเปราะ ผัก ก็จะมีนี่ค่ะ หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ดอง ผักก็จะหมดแค่นี้แล้วค่ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ หนูซื้อวันนี้หนูจะทำเย็นตาโฟค่ะ หนูซื้อน้ำเย็นตาโฟมาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกินค่ะ ปลาสลิดค่ะ ได้ปลาสลิดมา แล้วก็เลือดค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเลือดไก่ น่าจะเป็นเลือดไก่ค่ะ นี่ค่ะ เลือดไก่หรือเลือดหมูไม่รู้ นี่ค่ะ ขนมจีนหนูชอบกินขนมจีนแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นขนมจีนแห้ง ปลาแห้งค่ะ หนูไม่บอกราคานะคะ ก็จะมีหนวดปลาหมึกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มี ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกซื้อมา2ถุงค่ะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ลูก ชิ้นปลาเส้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแหนม ก็มีปูเค็ม <laughs> เนี่ยค่ะ ทั้งหมดหนูไปซื้อมาก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะ งั้นคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย